เอาล่ะครับในศึก FAN DELUXE นะในรอบ แปด คนสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศนะฮะระหว่างคุณต้ากับคุณหวานนะฮะคุณต้าเล่นเป็นท่านประธานของเรานะฮะส่วนทางคุณหวานนะเล่นเป็นฮารุกะนะฮะทั้งสองคนกด ready กันได้ครับผม ซึ่งแน่นอนนะในในการแข่งในรอบที่สี่นะฮะ ในครั้งที่สี่ที่จัดขึ้นนี้ก็มีกฎพิเศษคือ ถ้าหลังจากเป่ายิงฉุบแล้วให้เปลี่ยนมือทุกใบนะฮะซึ่งแน่นอนว่ามีการล็อก list ตั้งแต่รอบนี้เป็นต้นไปฮะก็ เป่ายิงฉุบครับผม รอบแรกเสมอกัน รอบที่สองนะฮะ หากคุณต้าเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะฮะ ต้องเปลี่ยนมือทุกใบนะฮะ เปลี่ยนมือกันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ทางคุณต้านะตัวเริ่มเป็นทามายุระครับผม ทิ้งเป็น อะไรนะคุณ ลีลิมีนะทิ้งเป็นลีมิลีลิมีฮะแล้วก็
เรีย เล
ride เป็น life line เกรดหนึ่งของทามายุระนะ
เออ
skill ทำงานนะครับผม เอาลารามิขึ้นมือฮะ และเข้าสู่ช่วง battle phase และจบ turn ฮะเข้าสู่ turn ของคุณหวานนะฮะคุณหวานตัวเริ่มเป็น จูดเกรดศูนย์ฮะ จากนั้นก็ ทิ้งเป็น Critical Trigger นะฮะ ride เป็น life line เกรดหนึ่งของจูดนะฮะ ใช้ skill นะเริ่มหลังจั่วหนึ่ง
ノーガード。ダメージチェック。俺のターン、ドロー。ライド。スキル発動。コール。
เข้าสู่ช่วง battle phase นะทางคุณต้านะให้ดารามิโจมตีใส่
ヴァンガードにアタック。
vanguard นะ ทางคุณหวานเลือกที่จะไม่ป้องกันนะ และ damage check ครับผมเป็นเทมเปสฮะ
ヴァンガードにアタック。
ต่อมานะทางคุณต้าให้ทามายุระที่เป็นเกรดสองโจมตีครับผม
ドライブチェック。
ทางคุณหวานไม่ป้องกันฮะทางคุณต้า drive check ใบแรกเป็นออเดอร์ครับผม ทางคุณหวานนะฮะ damage check เป็น กัสครับผมถือว่ามาคู่กันเลยเนี่ยเทมเปสกัส
ターンエンド。
เข้าสู่ turn ของคุณหวานนะฮะ ทางคุณหวานนะฮะเลือกทิ้งการ์ดเป็น อาจจะคิดหนักนะฮะทิ้งการ์ดเป็นกัดครับผม ใช้เป็นลายลายเกรดสองของยูนะฮะ ใช้เป็นยูที่เป็นเกรดสองนะ skill ของยูที่เป็นเกรดหนึ่งเมื่อโดนยูที่เป็นเกรดสอง ride ทับเปิดสาม หยิบหนึ่งใบ call ที่เป็นเกรดสองหรือต่ำกว่านะหรือหยิบเกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือนะฮะ พอเป็นชไนเซลครับผม skill ของชไนเซลนะเมื่อลงมา counter blast หนึ่งใบนะเปิดห้า หา อ่าเลเวลฟอร์มนะไอหา Youthberk หนึ่งใบขึ้นมือครับผม หลังจากนั้นบวกห้าพันนะแต่ก็ไม่เจอนะฮะที่เหลือก็กลับกองและสลับกองการ์ด และเข้าสู่ช่วง battle phase นะฮะทางคุณหวานนะฮะ ให้ยูโจมตีไปก่อนนะใส่ vanguard ทางคุณต้านะ intercept ด้วยลาลามิฮะ drive เดี่ยวเข้าครับและ drive check ครับเป็น front trigger ครับผมแถวหน้าพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นฮะ เท่ากับว่าในการโจมตีนี้เข้า vanguard เต็มๆนะ damage check ครับ
ダメージチェック。
เป็น ไดโนเสาร์นะฮะไม่มี trigger
スキル発動。
skill ของลาลามีนะฮะเมื่อตก drop zone นะจากช่อง guardian นะเอาตัวเองเข้า soul จากนั้นก็ให้ชไนเซลโจมตีฮะ
ノーガード。
หากคุณต้านะฮะไม่ป้องกันนะฮะ
ダメージチェック。
และ damage check ครับผมไม่เจอ trigger นะฮะ
俺のターン。
เข้าสู่ turn ของคุณต้านะฮะ
ライド。
คุณต้าทิ้งเป็นลาลามีฮะ ride ride เป็น Tamayura เกรดสามครับผม
オーダー発動。
ไล่ออเดอร์ครับผม หยิบลิลิมิกับลาลามิใน drop นะฮะเข้า soul และสลับกองการ์ดจากนั้นจั่วหนึ่ง
コール。
ขอโฟกเทลฮะ skill ของโฟกเทลฮะเมื่อลงมาเปิดห้าฮะ
スキル発動。
หาการ์ดติด stealth ฮะหรือว่าอ่า glitter นะหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบเข้า soul ฮะ
コール。
จากนั้น call ลาลามิฮะ กับริริมิครับผม
コール。
ให้กด skill ฮะของริริมิฮะแล้วก็ให้
ヴァンガードにアタック。
ลาลามินะโจมตีไปโดยไม่ boost ครับผม ทางคุณหวานนะเลือกที่จะไม่ป้องกันนะรับ damage ไปเต็มๆหนึ่ง damage นะ damage check ครับผมเป็นน้องนางฟ้าจาก บี ที ศูนย์ เจ็ด ฮะ
ヴァンガードにアタック。
ต่อมานะคุณต้าให้ ริริมิโจมตีไป หนึ่งหมื่น เท่ากันครับผม รอบนี้นะทางคุณหวาน intercept ครับผม
ヴァンガードにアタック。
หลังจากนั้นนะก็ให้ vanguard โจมตีครับผม
スキル発動。
skill ของทามายุระเมื่อโจมตีครับผม counter blast หนึ่งใบอะ call rear guard หนึ่งใบลงช่อง rear guard นะฮะหรือว่า
スペリオルコール。
call เรลิมิกับลาลามิลงช่อง rear guard จาก soul ครับผม call เป็นเรลิมิกับลาลามิฮะ
スキル発動。
skill ของลาลามิครับผมเมื่อลงมาถ้ามีเรลิมิอยู่บนสนามฮะ soul blast สองจั่วหนึ่งฮะ
ノーガード。
ไม่ใช้ skill ของ
ドライブチェック。ヒールトリガー。
ลาลามิฮะ ได้ใบแรกครับผม heal trigger ครับผม
パワープラス。
heal ได้หนึ่งใบครับผมมี damage เท่ากันพลังให้
ドライブチェック。
ทางด้านขวานะฮะ ได้ใบที่สองฮะเป็นทามายุระฮะ
ダメージチェックね。
ทางคุณหวานนะ damage check ครับผมเป็น critical trigger ครับผม
プラス。
เท่ากับว่ามีข้างหนึ่งโจมตีไม่เข้าแล้วครับผมพลังให้กับ vanguard นะฮะ
ヴァンガードにアタック。
แล้วก็ให้ทางด้านขวาโจมตีไปฮะ ทางคุณหวานนะป้องกันด้วยแม่มดครับผม
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
เข้า turn นะฮะ ใน turn นี้นะจะทิ้งการ์ดเป็น front trigger ครับผม ride เป็นยูสเบิร์กฮะ เลือกที่จะไม่กด skill ของ ride line เกรดสองฮะ skill ของยูสเบิร์กทำงานครับผมทิ้งมือหนึ่งใบฮะเปิดสาม พอหนึ่งใบลงช่อง rear guard นะฮะ ถ้าเป็นเลเวลฟอร์มหยิบขึ้นมือนะฮะ และที่เหลือไว้ใต้กล่อง call เป็นนางฟ้าครับผม skill ของ อาจจะคิดดักอยู่นะฮะ skill ของนางฟ้าที่โดนทิ้งไปนะทำงาน soul blast หนึ่งฮะพอตัวเองมาที่แถวหลังได้ นะครับผม พอเป็นแถวหลังของ rear guard ทางด้านขวาฮะ แล้วก็ call ชาไนเซลฮะ skill ของชาไนเซลเมื่อลงมาครับผม เปิดห้าฮะ หยิบการ์ดที่ติดชื่อยูทเบิร์กขึ้นมือหนึ่งใบฮะ หยิบเป็นเทมเปสครับ และพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ฮะ จากนั้นสลับกอง ขยับนางฟ้าขึ้นไปข้างหน้า พอเป็นแม่มดครับผม และเข้าสู่ช่วง Battle Phase ฮะ ทางคุณหวานนะให้ยูสเบิร์กโจมตีไปโดย boost ฮะ สองหมื่นสามพัน
ブリッツオーダー。
ต้านะไล่เป็น Blitz Order ฮะ soul blast สองปรับพลังแถวหน้านะของอีกฝ่าย ลดลง หนึ่งหมื่น ครับผม เท่ากับว่ายูสเบิร์กในรอบนี้จะตีไป หนึ่งหมื่นสามพัน ฮะ หากคุณต้าป้องกันด้วย draw trigger แล้วก็ intercept ด้วย ลิลิมิฮะ ลิลิมิหรือลาลามีนะลาลามีนะ
ガード。
ได้ใบแรกครับเป็น front trigger ครับผมแถวหน้าพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น ได้ใบที่สองครับไม่เจอ trigger ครับผมเป็นมังกรขวาน
スキル発動。
ใช้ skill ครับผมเมื่อตก drop zone จากช่อง guardian เอาตัวเองเข้า soul ฮะ skill ของยูทเบิร์กฮะเมื่อจบการต่อสู้ของตัวเองฮะเลโวเดสจะทำงานฮะ เลโวเดสเป็นเทมเปสครับผม skill ของแม่มดครับเมื่อ ใช้ skill ของเลโวเดสลงสนามฮะเอาตัวเองเข้า soul ปรับ drive ฮะของตัวนั้นเป็นหนึ่งนะแล้วก็ skill ของเทมเปสเมื่อลงมาแถวหน้าพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ครับ skill ของเทมเปสนะเปิดสองฮะเอาขึ้นมือนะต่อจำนวน gauge ที่เอาขึ้นมือ ไปนะฮะเอาเตะการ์ดหนึ่งใบฮะที่เป็น rear guard เข้าใต้กอง เกรดสามกับเกรดศูนย์ซึ่งไม่มีฮะ หลังจากนั้นก็ให้ชไนเซลโจมตีใส่ vanguard นะ skill ของชไนเซลทำงานครับ เมื่อโจมตีครับผม อ่า vanguard พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ครับเป็นเลเวลฟอร์มในชื่อฮะ
ノーガード。ダメージチェック。
ทางคุณต้าไม่ป้องกันนะ damage เป็นไดโนเสาร์นะ จากนั้นก็ให้เทมเปสโจมตีครับผม ทางคุณต้านะป้องกันด้วย heal trigger ครับผม ทางคุณหวาน drive check ครับเป็น พี จี ครับผม จากนั้นก็ให้ rear guard โจมตีใส่ rear guard นะ
ガード。
ทางคุณต้าไม่ป้องกันครับผม
スタンドアンドドロー。スキル発動。
เข้าสู่ turn คุณต้าฮะ skill ของทามายุระนะเมื่อเข้าสู่ช่วง main phase นะฮะ แถวหน้าได้รับ skill แถวหน้าพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ฮะ เข้าสู่ช่วง ride phase เนาะ
ソナライド。
จากนั้นก็ persona ride ฮะ
オーダー発動。
コール。スキル発動。コール。ヴァンガードにアタック。
ガード。
ヴァンガードにアタック。
ガード。
ทางคุณหวานป้องกันด้วย front trigger ครับผม
スキル発動。
skill ของไดโนเสาร์ฮะเมื่อจบการต่อสู้เอาตัวเองเข้า soul ฮะจิ้ม rear guard หนึ่งตัวบวกห้าพันจิ้มเป็นโฟกเทลที่เป็น
パワープラス。
rear guard แถวหลังฮะ
ヴァンガードにアタック。
จากนั้นก็ให้ทามายุระโจมตีฮะ
スキル発動。
skill ทำงานครับผม call rear guard ใน soul หนึ่งใบฮะหรือ call ลิลิมิลาลามิใน soul ฮะออกมา
スペリオルコール。
call เป็นลิลิมิกับลาลามิฮะ
スキル発動。
skill ของลิลิมิฮะ soul blast สองฮะ เตะ rear guard หนึ่งใบเข้า soul ฮะ ไปใช้ skill ของ ลาลามิฮะ
スキルを発動するわ。完全ガード。
ทางคุณหวาน perfect guard นะ
ドライブチェック。オーバートリガー。
คุณต้าได้ใบแรกครับเป็น over trigger ครับผม
パワープラス。
พลังให้กับ vanguard ฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบรีมูฟ
ドライブチェック。
over trigger แล้วก็ stand vanguard ฮะได้ใบที่สองครับ critical trigger ครับผม
クリティカルプラス。
critical ให้กับ vanguard นะ พลังให้กับ ลีมิฮะ
ヴァンガードにアタック。
จากนั้นก็ให้ลาลามิโจมตีสองหมื่นห้าพัน
ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。
ทางคุณหวานไม่ป้องกันและ damage check เป็น critical trigger ฮะ
ヴァンガー ドにアタック。
หลังจากนั้นก็ให้ รีลิมิโจมตีฮะสามหมื่นห้าพันครับผม ทางคุณหวานนะฮะป้องกันด้วย front trigger ครับผม เนื่องจากมี trigger ช่วยนะฮะก็สามารถช่วยการได้นะครับผมหลังจากนั้นก็ให้ทามายุระโจมตีครับ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
skill ของทามายุระเมื่อโจมตีครับผม counter blast หนึ่งใบฮะ call rear guard ใน soul หนึ่งใบ หรือ call เรลิมิลาลามิฮะลงช่อง
スペリオルコール。
rear guard นะ call เป็นลาลามิฮะการโจมตีนี้แรงมากๆฮะ ถ้า P ไม่ใช่ พี จี การ์ดไม่อยู่ฮะ ใช้ Blitz Order ครับ Elementaria Sanctitude ฮะ ทำให้ถือว่าเป็น Perfect Guard ได้ครับผม
ドライブチェック。
ได้ใบแรกครับผมเป็น Perfect Guard นะ
ドライブチェック。
ใบที่สองครับเป็น Critical Trigger ครับผม
クリティカルトリガー。クリティカルプラス。
Critical กับพลังฮะให้กับลาลามิฮะ
パワープラス。
จากนั้นก็ให้ลาลามิโจมตีใส่
ヴァンガードにアタック。
vanguard ครับ สี่หมื่นแปดพัน ทางคุณหวานเลือกที่จะไม่ป้องกันฮะ ต้องมี heal กับ over นะ อย่างละหนึ่งใบหรือ heal สองใบถึงจะรอดนะ ได้ใบแรกฮะ เป็นยูสเบิร์กครับผม
楽しいファイトだったよ。
เท่ากับว่าผู้ที่คว้าชัยไปในรอบนี้นะฮะ ก็คือคุณต้าครับผม ขอแสดงความยินดีกับคุณต้าด้วยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณหวานด้วยนะครับผม ไว้โอกาสหน้ามาแข่งใหม่นะฮะ มีแข่งทุกเดือนครับผม